ก่อนอื่นนะครับต้องขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-4533087 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์นะครับ ได้ที่ ID Line 095-4533087 นะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ FC ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการชักช้านะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกกันเลยพี่ รายการที่1นะครับเป็นจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่องค์นี้สภาพสวยๆนะครับเนื้อโลหะหล่อเก่าโบราณนะครับดูด้านหลังนะครับพี่เป็นร่องรอยการแทงตะไบสวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่นะพี่นะนี่เห็นไหมเดิมๆแบบนี้เลยครับ FC นี่ปากเป็นปากปิงนะครับองค์พระสวยงามมากนะครับสำหรับ องค์นี้นะพี่นะสำหรับจอบองค์นี้นะครับนี่เห็นไหม สวยๆนะครับโลหะเก่าๆนะครับนี่ เอาไป500บาทแล้วกันพี่สำหรับรายการที่1นะครับ องค์นี้สวยมากนะครับขอ500บาทนะครับรายการที่1ต่อมารายการที่2นะครับจะเป็นเหรียญหล่อนะครับของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะองค์นี้เป็นหล่อเนื้อโลหะทองผสมนะครับสภาพเนี่ย สวยเก่าเลยนะครับนี่ดูกระแสการหล่อนะครับเห็นไหม คราบขี้บงขี้เบ้านะครับต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับองค์พระสวยงามมากนะครับเห็นไหม เดิมๆแบบนี้เลยครับพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับขอแบ่งปันพี่ๆ FC ครับนี่เห็นไหม นี่นะครับเอา500บาทนะครับสำหรับเหรียญหล่อพระพุทธนะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเป็นหล่อเนื้อโลหะทองผสมสวยเก่านะครับเนื้อหาเนี่ยปึกๆเลยนะพี่นะนี่500บาทนะครับองค์นี้สวยมากนะครับรายการที่2นะครับ FC ต่อมารายการที่3นะครับเป็น วัดพับนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับ พิมพ์สวยๆเนื้อเก่าๆเลยนะครับ FC แล้วดูร่องรอยนะครับเห็นไหม นี่นะครับเห็นไหม เนื้อเนี่ยเก่าๆหนึกๆนะครับคล้ายๆเนื้อสมเด็จเลยนะครับองค์พระพิมพ์สวยชัดเจนนะครับใบหงใบหูเนี่ย ติดหมดนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมพี่เดิมๆนะครับองค์นี้ สวยงามมากนะครับสวยงามมากนะพี่นะนี่ ขอแบ่งปันนะครับพี่ๆ FC ครับสำหรับ ตุ๊กตาเล็กนะครับเอาไป400บาทนะพี่นะองค์นี้เอา400บาทรายการที่3นะครับพิมพ์เพิ่มสวยหมดนะครับ ต่อมารายการที่4นะครับจะเป็นล็อกเก็ตเก่านะครับของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับนี่เป็นล็อกเก็ตสีนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยเป็น หลังเปื่อยๆนะครับหลังเปื่อยๆ ดูด้านหน้านะครับเห็นไหมด้านหน้าเนี่ยเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับนี่เห็นไหม เดิมๆนะครับสวยๆนะครับเห็นไหมเขียนว่าอิสริโกเถระนะครับเห็นไหมพี่เดิมมากนะครับองค์นี้เดิมมากขอแบ่งปันเลยนะพี่นะ แบ่งปันเลยนะครับสำหรับ ล็อกเก็ตเก่านะครับองค์นี้เนี่ยเอา500 บาทนะครับ500 บาทรายการที่4นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ต่อมารายการที่5นะครับจะเป็น เหรียญวัดบ้านค่ายนะครับพระครู วิจิตรธรรมนูญนะพี่นะ วัตติวงศ์นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเดิมๆสวยๆนะครับ FC เหรียญนี้เอา 2,500 บาทนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อวัดบ้านค่ายนะครับเหรียญเก่าโบราณนะครับดูความสวยความเดิมนะครับเห็นไหม นี่นะพี่นะ นานๆจะได้เลยนะครับเป็นพระที่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับสำหรับเหรียญวัดบ้านค่ายนะครับเดิมๆนะพี่นะแล้วเลี่ยม จับขอบเงินเก่าแบบว่าเป็นงานเลี่ยมโบราณนะพี่นะเป็นงานเลี่ยมโบราณเอา 2,500 บาทนะครับ รายการที่5นะครับ FC ต่อมารายการที่6นะครับจะเป็น นี่แหละพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่นะสภาพสวยๆด้านหลังมีรอยจานนะครับด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะครับ นี่นะพี่นะเห็นไหมจานแผ่วๆสวยๆนะครับ FC จานแผ่วๆสวยๆเป็นจานยันพุทธซ้อนนะครับเก่าๆเลยพี่แล้วเหรียญเนี่ย น่าจะเป็นเหรียญกระไหลนะพี่นะน่าจะเป็นเหรียญกระไหลนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆแบบนี้ครับเอา350นะครับพี่350ไม่รู้ปีไหนนะครับไม่รู้ปีไหนได้มาแบบนี้เลยนะครับขอ350รายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับจะเป็น พระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะครับ FC องค์นี้เนี่ย ไม่รู้นะครับว่าเป็นของที่ไหนนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยเก่านะครับดูแล้วเก่า เผื่อพี่ๆ FC ท่านใดรู้ที่นะครับเห็นไหมองค์พระเก่าๆนะครับเนื้อเนี่ย <coughs> เป็นธรรมชาติเลยนะครับ เนื้อหาเก่าเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม เดิมๆครับองค์นี้เดิมๆครับ ขอ แบ่งปันนะครับสำหรับ พระปิดตาองค์นี้นะไม่ทราบสำนักนะครับเอา400 บาทนะครับเอา400 บาทนะพี่นะรายการที่7นะครับเดิมๆสวยๆเลยพี่400 <coughs> ต่อมานะครับรายการที่8นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังนะพี่นะเขาเรียกว่าเกศบัวตูมนะครับ เนื้อหาพระเก่านะครับนี่เห็นไหมดูร่องรอยเนื้อเนี่ยแบบว่าเป็นเนื้อ เขาเรียกว่า เนื้อกระยาศาสตร์นะครับแล้วดูมวลสารต่างๆนะครับ หนึกๆนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับมวลสารจัดจ้านนะครับนี่ เห็นไหมพี่แล้วดูรอยด้านข้างนะครับรอยตัดด้านข้างมีรอย หลุมรอยโพรงนะครับนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมมีรอยโพรงต่างๆนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับแล้วพระเนี่ยดูนะครับพี่เห็นไหม หนึกๆแบบนี้เลยครับ FC หนึกนุ่มแบบนี้เลยครับนี่เห็นไหมเดี๋ยว ขอแบ่งปันนะครับสำหรับพระสมเด็จเกศบัวตูมองค์นี้นะเอาไป400บาทนะครับรายการที่8ขอ400บาท เก่าสวยมากนะครับเก่าสวยมากนี่ ดูเนื้อในนะครับเห็นไหม เดิมๆครับ400บาทนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9นะครับ FC เป็นปิดตาไม่ทราบสำนักนะครับว่าจะเป็นสายไหนนะจะเป็น หลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่าแต่องค์นี้เนี่ยเนื้อขาวๆอยู่ใน กรอบตลับ เลสนะครับตลับเลสนะพี่นะแล้วดูนะครับเห็นไหม เนื้อเนี่ยคล้ายๆเนื้อผงน้ำมันนะครับ เก่าๆเดิมๆเลยครับ FC ไม่ทราบสำนักนะได้มาบ้านๆนะครับ ชุดนี้เฮียเด่นนะครับแบ่งปันมาให้นะครับนี่เฮียแกเนี่ยพระเยอะนะครับ นี่นะครับพี่เห็นไหม เนี่ยสวยๆเลยนะครับเป็นพระปิดตาไม่ทราบสำนัก ขอ500บาทและการอยู่ในตลับเลทแบบเนี้ยเผื่อพี่ๆ FC ท่านใดรู้ที่รู้ทางก็จัดได้เลยนะครับ ต่อมารายการที่10นะครับเป็นพระกิ่งนะครับเปียกทองนะครับองค์นี้ผมไม่รู้นะว่าจะสร้างที่ไหนนะครับเห็นไหมผิวเปียกทองสวยๆด้านใต้ฐานเนี่ยมีโค้ดนะครับไม่รู้ว่า ต่อคำว่าอะไรนะพี่นะ เนี่ยไม่รู้ต่อโค้ดคำว่าอะไรนะครับเห็นไหม เนี่ยพี่ ไม่รู้ว่าเป็นของที่ไหนนะครับแต่กริ่งนะสวยนะครับเปียกทองเดิมๆเลยครับ FC ไม่ทราบสำนักนะครับ ได้มาเนี่ยก็แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจัดให้พี่ๆ FC ไว้แบบนี้เลยนะครับองค์พระสวยมากนะครับเดิมๆครับ เดิมๆเก่าๆนะครับ FC นี่นะก็เผื่อพี่ๆ FC ท่านใดสนใจนะครับนี่นะครับแบ่งปันนะครับสำหรับพระกริ่งองค์นี้นะครับเอาไป400นะครับขอ400บาทรายการที่10นะครับ ไม่ทราบสำนักนะพี่นะ ต่อมารายการที่11นะครับจะเป็น เหรียญนะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดง กระไหลทองนะครับพี่เป็นเหรียญเนี่ยปฏิมากรคุณพ่อวัดบ้านแหลมนะครับกระไหลทอง สวยๆเลยนะครับ FC เหรียญนี้เอา400บาทเหมือนกันนะครับเผื่อพี่ๆ FC ท่านใดนะกำลังตามหาเหรียญเก่านะครับของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับก็จัดได้เลยนะพี่นะจัดได้เลยแบบนี้สวยๆเดิมๆนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเหรียญนี้กระไหลเต็มๆนะครับห่วงเชื่อมเก่าโบราณนะครับ400 บาทนะครับรายการที่11ต่อมารายการที่12นะครับจะเป็น พระสังกัจจายนะครับ วัดเงินคลองเตยนะพี่นะ เป็นพิมพ์พระสังกัจจายกรุวัดเงินคลองเตยนะครับแต่อันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะจัดสร้างรุ่นหลังนะครับ เนี่ย ไม่รู้นะพี่นะได้มาแบบนี้คู่นี้เอา500 บาทนะครับ500 บาทเป็นพระแท้นะเป็นพระแท้นะครับ นี่นะครับสำหรับพระสังกัจจายกุวัดเงินคลองเตยนะพี่นะคู่นี้เอา500นะครับ สวยๆเลยครับนี่เราขอราคานี้นะครับถูกมากนะครับ เห็นไหม ขอราคานี้เลยนะถูกมากนะครับราคานี้เนี่ยดูเนื้อดูความเก่านะครับ มีคราบกรุนะครับแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะเป็นรุ่นหลังหรือรุ่นแรกหรือรุ่นเก่าเขานะเนี่ยแต่ผมได้มาแบบเนี้ย2องค์นะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมพี่เนื้อเก่าๆเลยนะเก่าแบบ เก่าจริงนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมมีคราบไข่คราบ ความเก่าอยู่นะครับแล้วเนื้อเนี่ยเหมือนกันเลยพี่เอาไป500 บาทนะครับพระสังกัจจายกรุวัดเงินคลองเตยนะเป็นรายการที่12นะครับเป็นรายการที่12ต่อมานะครับ FC รายการที่13นะครับจะเป็นเหรียญหล่อนะครับของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับเป็นหล่อพระพรหมสี่หน้านะครับเนื้อเงินนะพี่นะเนื้อเงินเนี่ยมีโค้ดหูกระต่ายด้านข้างนะครับด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ หล่อโบราณมาเดิมๆแบบนี้นะครับ FC นี่นะครับ นี่นะพี่นะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ สนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ 0954533087 นะครับเดิมสวยงามชัดเจนดีนะพี่นะสำหรับ พระพรหมสี่หน้านะครับปูดูนะครับพี่ปูดูนะครับเห็นไหม แบ่งปัน FC ครับองค์นี้เอา600นะครับพี่600 บาทนะครับรายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่14เนี่ยจะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบสำนักนะพี่นะองค์นี้ปิดตาสวยมากนะครับเนื้อผงคุกลัก เนื้อเก่าๆเลยนะครับ FC เห็นไหมเนื้อแกร่งเก่านะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นของ หลวงพ่อท่านใดนะครับเห็นไหมเดิมๆแบบนี้เนี่ยแล้วนานๆจะได้สักองค์นะครับนานๆจะได้มาสักองค์นะพี่นะเห็นไหมสวยๆเดิมๆครับองค์นี้ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับเห็นไหม นี่นะพี่นะ ก็ ขอแบ่งปันนะครับเอา500 บาทในการปิดตาเก่าไม่ทราบสำนักนะครับขอ500 บาทเผื่อใครชอบพระปิดตานะครับราคานี้ก็ไม่แพงนะครับเพราะว่าพระเนี่ยเป็นเนื้อผงคุกลักเก่าเลยนะครับต่อมารายการที่15นะครับเป็น พระชัยวัดนะครับของหลวงปู่บุญนะครับ FC วัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้หล่อโบราณนะครับเป็นพิมพ์ต้อนะครับเป็นพิมพ์ต้อ นี่นะครับเนื้อหล่อเก่าเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ FC เดิมๆแบบนี้นะครับ แล้วดูกระแสโลหะนะครับความเก่า นี่นะพี่นะเดิมๆแบบนี้นะครับสวยๆเลยครับนี่เห็นไหม ใบหน้าใบตารอยสังกติรอยจีวรต่างๆนะครับเดิมๆนะครับ นี่รอยหักช่อนะครับเห็นไหม องค์นี้เนี่ยขอแบ่งปันนะครับ500 บาทนะพี่นะ500 บาท พระชัยปู่บุญนะครับ ต่อมารายการที่16นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้มีคราบลักคราบทองเก่านะครับองค์พระเนี่ยเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับเนื้อหนึกมากนะครับ <coughs> แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับแบบนี้สวยงามนะครับ นี่นะครับ FC นี่นะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับก็ใครสนใจนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ รูปหล่อสำหรับพระสมเด็จนะครับวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่มีคราบลักเก่าคราบทองเก่านะครับเห็นไหม คราบลักคราบทองเก่า เดิมๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับเห็นไหม ก็ขอแบ่งปันนะครับเอา400 บาทนะครับขอ400 บาทนะครับรายการที่16นะครับรายการที่16ต่อมารายการที่17นะครับจะเป็น เนี่ยพี่กลีบบัวนะครับเนื้อเมฆพัดหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ เนื้อเมฆพัดนะพี่นะอยู่ในกรอบเลสนะครับอยู่ในกรอบเลส นี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ FC สวยๆเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ด้านหลังเป็นหลังพระปิดตานะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นพิมพ์สมาธินะครับอันนี้หลวงปู่บุญชัดเจนนะกลีบบัวนะครับเขาเรียกกลีบบัว เมฆพัดนะครับเอา500 บาทนะครับ500 บาท สวยๆนะครับสไตล์หน้าพระบ้านๆนะครับ500รายการที่17นะครับ ต่อมา18นะครับเป็น พระสมเด็จปากน้ำนะครับหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับแบบนี้เป็นพระผงของขวัญนะครับรุ่นแรกนะครับมีลงแล็กหลังยันลึกๆแบบนี้นะครับ นี่นะพี่นะเดิมๆครับเดิมๆครับ FC สวยๆนะครับ พิมพ์เพิ่มลึกนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อหาจัดจ้าน พี่ๆท่านใดสนใจนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นี่สำหรับ พระปากน้ำรุ่นแรกองค์นี้นะ ขอ500 บาทนะครับอยู่ในเลี่ยมเนี่ยพี่ดูเห็นไหม สวยๆครับ500 บาทนะครับรายการที่18ต่อมารายการที่19นะครับจะเป็นเหรียญเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญนี้เอา 1,600 บาทนะพี่นะ นวะหน้ากากเงินนะครับ ปู่ทิมนะครับ8รอบ สวยๆนะครับนานๆเจอนะปี18ผิวเนี่ยผิวเดิมๆเลยครับผิวเดิมๆยันคมชัดแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยได้เจอนะครับสำหรับพระระดับ เขาเรียกว่าระดับ แนวหน้านะครับแนวหน้าเมืองไทยเลยพี่หลวงปู่ทิมนะครับลงยาจีวรนะครับแล้วก็ลงยาเหรียญเป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นหน้ากากเงินนะครับพื้นหลังเหรียญเนี่ยเป็นเนื้อนวะนะครับ ตัวจริงเหรียญสวยมากนะครับ เห็นไหมดูตัวตัดด้านข้างนะครับ เห็นไหมเอา 1,600 บาทนะครับเสมา8รอบ รายการที่19ต่อมารายการที่20นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตรุ่น4นะครับ249กว่านะพี่นะ249กว่า ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมได้มาเนี่ยเป็นเหรียญแรกนะครับ รุ่น1รุ่น2เนี่ยผมรู้สึกว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยน่าจะมีกันหมดแล้วแต่รุ่น4เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอ แล้วก็ ราคาเล่นหาเนี่ยผมไม่ทราบเลยนะครับอันนี้ผมเอามาแบ่งปันกันในคลิปEP นี้นะเห็นไหม2496นะครับเหรียญสวยๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาต ในการฉลองอนุสรณ์นะครับหลวงพ่อกลั่น2496แบ่งปัน FC ได้500 บาทนะครับ500 บาท รายการที่20นะครับ ต่อมารายการที่21นะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นขุนแผนหลวงพ่อหน่งนะครับวัดคลองบันดันนะพี่นะเป็นพระเนื้อดินสภาพสวยเก่านะครับแบบนี้จัดไป350 บาทนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ มวลสารจัดจ้านเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ FC แล้วดูด้านข้างนะครับเห็นไหม สวยนะครับเดิมๆนะครับองค์นี้ ขุนแผนหลวงพ่อหน่งวัดคลองมะดันนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับมวลสารจัดมากนะครับมวลสารจัดมากขอ500 บาทรายการที่21นะครับ ต่อมารายการที่22นะครับจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร หนุมานนะครับหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะตัวนี้เนี่ยเก่ามากๆนะครับเอาไป 1,400 บาทนะครับเอา 1,400 บาทนะครับนี่ หนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับเป็นไม้แกะพิมพ์หน้ากระบี่นะครับ ดูความเก่าของเนื้อไม้แบบนี้เนี่ยเป็นพวกไม้พุทธซ้อนนะครับ เป็นรากไม้พุทธซ้อนเก่าๆแล้วดูร่องรอยการใช้นะพี่นะเห็นไหม เนื้อไม้เก่าๆแบบนี้นะครับนานๆเราจะเจอนะพี่นะนานๆเราจะเจอเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมพี่เดิมๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม เดิมๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับตามซอกการแกะการเกาเนี่ย แล้วเป็นพิมพ์หน้ากระบี่ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะตัวนี้นะใครชอบจัดได้ 1,400 บาทอายุไม้เก่าแน่นอนหลักร้อยปีนะครับ เห็นไหม เอา 1,400 บาท รายการที่22ครับ FC ต่อมา รายการที่23นะครับอันนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงปู่ทวดนะครับมี ใบเปอร์เซ็นต์ยิงทองคำมาด้วยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตวางเดี๋ยวหยิบใบเปอร์เซ็นต์ให้ดูก่อน นี่นะครับเปอร์เซ็นต์ทองนะที่เขายิงมานะโกล96เงิน 3.4 นะครับโครเมียม0นิกเกิล0 copper ทองแดง zinc สังกะสีนะครับนี่เห็นไหม และรูเทลัมนะครับโรเดียม0นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเปอร์เซ็นต์จะเป็นโก 96.5 แล้วก็เงินนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับแต่น่าจะเป็นหน้ากากนะครับ น่าจะเป็นหน้ากากพร้อมเลี่ยมเงินนะครับเห็นไหมเหรียญนี้เอาไป 3,000 บาทนะครับ เอาไป 3,000 บาทนะเดี๋ยวให้ใบยิงเปอร์เซ็นต์ทองไปด้วยนะครับเห็นไหมดูด้านหลังนะไม่ได้เห็นไหม เดิมๆแล้วเลี่ยมจับขอบเงินแบบนี้พี่ เลี่ยมจับขอบเงินแบบนี้นะครับเห็นไหม หัวสิงนะครับ เดิมๆนะพี่นะเห็นไหมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ สวยๆเลยครับ FC ชิ้นนี้นะครับแบ่งปันได้ 3,000 บาทครับหน้ากากทองคำหลวงปู่ทวด รายการที่23นะครับ FC ต่อมารายการที่24เป็นเหรียญหัวโตนะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับรุ่นแรกนะครับนานๆเจอนะครับ วันนี้หลวงปู่ทวดเนี่ยมีหลายรายการนะเว้ยนะ นี่ครับเอา500 บาทนะครับเหรียญ หัวโตหลวงปู่ทวดกระไหล่ทอง สวยๆนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอ แล้วดูด้านหน้านะครับนี่เห็นไหม บึกบึกแบบนี้เลยครับ FC บึกบึกแบบนี้เลยเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับนี่เห็นไหม เปียกทองสวยๆนะครับ FC ขอ500 บาทนะครับรายการนี้500 บาทรายการที่24ครับ24ต่อมา25นะครับเป็นเหรียญ พระพุทธชินราชนะครับหลังอกเราเหรียญนี้เก่ามากนะครับ เหรียญนี้เก่ามากนะพี่นะ นี่ดูหนุมานแบกบุษบกนะครับ อยู่ในอกเรานะครับเห็นไหมความเก่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหรียญทางจังหวัดพิษณุโลกนะครับเห็นไหมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้ได้มา1เหรียญนะ ได้มา1เหรียญ สวยงามนะครับพี่ สวยงามนะครับ ชินราชนะครับชินราช พระพุทธชินราชนะครับเห็นไหม เดิมๆนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเก่าๆห่วงเชื่อมยังอยู่นะครับห่วงเชื่อมยังอยู่แล้วกระแสโลหะเนี่ยเก่ามากนะครับเอา500บาทครับ FC รายการที่24นะครับ ขอ500บาท ต่อมารายการเมื่อกี้รายการที่25ต่อมารายการที่26นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้น่าจะเป็น08นะครับเนื้ออัปปาก้า08หลังอาจารย์ทิมนะ สภาพเหรียญใช้หน่อยนะครับ สภาพเหรียญใช้หน่อยพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับนี่เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ08นะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับพี่ เดิมๆแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับใบหน้าใบตาแล้วดูนะครับ นะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ขอแบ่งปันพี่ๆ FC เหรียญนี้เอา500บาทนะ เหรียญเสมา08ปู่ทวดนะอัปปาก้านะครับรายการที่27นะครับพี่ ต่อมา รายการที่28นะครับจะเป็น ปิดตาเนื้อเมฆพัดเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับอนงเก่าๆแบบเนี้ย เอา350บาทครับ เอา350บาทเนื้อเมฆพัดนะเขียวๆแล้วพี่แล้วเก่านะครับ เนี่ยแล้วเก่าเดิมๆแบบนี้นะไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอ ขอ350บาทนะครับปิดตาเมฆพัดหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์ รายการที่27นะ FC ต่อมา รายการที่28นะครับจะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ทิมนะครับอันนี้ผมไม่เป็นนะ เอา500บาทเนี่ยพร้อมเลี่ยม เป็นเงินแบบว่าแต่เป็นเงินบางๆนะไม่รู้ใช่เงินแท้หรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าจะใช่เงินแท้นะครับ เป็นสมเด็จหลังยันห้าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่มีเศษจีวรด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือตัวยันคมชัดดีนะครับ เดิมๆแบบนี้นะ ใครสนใจหรือว่าชอบใจสมเด็จหลวงปู่ทิมองค์นี้นะจัดได้เลยนะครับจัดได้เลยขอ500บาทพร้อมเลี่ยม เนี่ยเลี่ยมหนาๆแบบนี้พี่เลี่ยมหนาๆแบบนี้พี่ เอาไป500บาทนะครับพร้อมเลี่ยมเงินนะแต่น่าจะเป็นเงินเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับไม่ใช่เงินหนาอะไร นะรายการที่28ต่อมารายการที่29นะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับจังหวัดนครสวรรค์อันนี้เป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณเลยนะครับ FC สวยๆนะครับดูกระแสโลหะนะพี่นะ เห็นไหมพี่ นี่นะครับ เห็นไหมเป็นรอยตามุ้งแบบยิบยิบยิบเลยนะครับ FC แล้วดูปากปงปากปิงนะครับ เห็นไหมพี่เดิมๆนะครับนี่เห็นไหมผิวโลหะเก่ามากนะครับ องค์นี้เอา500บาทนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับ เนื้อโลหะทองผสมนะครับเนื้อโลหะทองผสม ผิวเก่านะครับอันนี้ห่วงเชื่อมเนี่ยเขาน่าจะหล่อไม่เต็มตั้งแต่ในพิมพ์นะครับเอา500บาทรายการที่29 29 500ต่อมารายการที่30นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับปากคลองมะขามเฒ่าเหรียญนี้เอา500บาทนะครับ500บาท เหรียญเก่านะครับแต่เหรียญเนี่ยสวยมากนะครับ เหรียญสวยมากนะครับ นานๆจะเจอนะครับนี่ดูเม็ดไข่ปลาห่วงเชื่อมนะครับ ขอบเนี่ยเป็นขอบกระบอกนะครับแบบนี้เลย นะครับขอบเป็นขอบกระบอกแบบนี้เลยนะครับแล้วดูพระครูวิมลคุณากรนะครับวัดปากของมะขามดาวห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ เดิมๆนะครับ FC 500 บาทนะ500 บาทรายการที่30ต่อมารายการที่31องค์นี้เป็นพระปิดตาเก่านะครับ เป็นปิดตาเก่าไม่ทราบสำนักนะพี่นะ ไม่ทราบสำนัก องค์นี้ ขอแบ่งปัน400 บาทนะครับเผื่อ FC ท่านใดรู้ที่ก็จัดได้เลยนะครับ400 บาทนะครับแต่ผมเนี่ยไม่รู้ที่นะไม่รู้ที่รายการที่31นะครับ400 บาทนะครับ ต่อมารายการที่32เป็นซุ้มเรือนแก้วหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ฉิมพีเอาไป400 บาทเหมือนกันนะครับเอา400 บาทเหมือนกันนะครับซุ้มเรือนแก้ว เนื้อผงสวยๆ นานๆเราจะเจอนะครับพระสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับ ซุ้มเรือนแก้วนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่เห็นไหมเนื้อหาสาระเก่าๆนะครับ แบ่งปัน400นะครับรายการนี้32ต่อมารายการที่33นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงสุวรรณโนนะครับอันนี้เป็นเหรียญ วัดซัมป่างงามนะครับฉะเชิงเทรา2483เนื้อทองแดงนะครับ FC ขอแบ่งปัน500 บาทนะครับนี่2483นะครับขอ500 บาทเหรียญสวยๆนะครับ คมชัดดีนะพี่นะเหรียญสวยเก่าคมชัดดีนะครับเห็นไหม พ่อคงสุวรรณโน500 บาทนะครับรายการที่33นะครับ ต่อมารายการสุดท้ายนะองค์นี้เป็นรายการที่34เป็นพระสมเด็จนะครับไม่รู้ว่าเป็นหลวงปู่ภูหรือเปล่า ไม่เป็นนะพี่นะแต่ฟอร์มพระเนี่ยผมดูแล้วเหมือนเป็นพระแบบว่า ทางโซนกรุงเทพนะครับแล้วดูแล้วแท้ด้วยพี่ เนี่ยดูแล้วแท้ด้วยนะครับ เห็นไหม เนี่ยไม่รู้ว่าหลวงปู่ภูหรือว่าหลวงปู่อะไรนะได้มาแบบเนี้ยอ๋อด้านหลังเป็นหลังยันเถาะนะครับด้านหลังเป็นหลังยันเถาะอันนี้จานเปียกเลยนะครับ แบ่งปันเอาไปแบบว่าศึกษากันละกันเผื่อ ผมไม่รู้มันที่ไหนเหมือนกันนะพี่นะเนี่ยเดี๋ยวแบ่งปันกันไป350พร้อมอยู่ในกรอบเลทแบบเนี้ยเนี่ยไม่ทราบสำนักนะครับแต่ดูแล้วเป็นพระแท้นะครับรายการที่34นะครับก็วันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ